ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับผู้สูงอายุ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้ของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งเป็น สี่ ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะครับ เราลองมาดูกันว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง อันที่หนึ่งนะครับก็คือผู้สูงอายุเนี่ยไม่ควรที่จะเข้าสังคมจริงหรือเปล่า ในข้อนี้ไม่จริงนะครับ เพราะว่าการเข้าสังคมและการทำกิจกรรมเนี่ยก็จะทำให้ผู้ผู้สูงอายุเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ ความเชื่อผิดๆที่สองก็คือต้องกินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจริงหรือเปล่านะครับ คำตอบก็คือไม่จริงนะครับ หากว่าผู้สูงอายุเนี่ยออกกำลังกายสม่ำเสมอ และกินอาหารให้ครบห้าหมู่ให้เพียงพอเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ ข้อที่สามก็คือเมื่อเจ็บป่วยเนี่ย การเจ็บป่วยของผู้สูงอายุเป็นเรื่องธรรมดาจริงหรือเปล่านะครับ หากผู้สูงอายุเนี่ยมีน้ำหนักตัวลดลงอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย หรือว่านอนไม่ค่อยหลับความจำไม่ค่อยดีเนี่ยก็ควรไปปรึกษาแพทย์นะครับ เพราะฉะนั้นอาการเจ็บป่วยเนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะผู้สูงอายุคนทั่วไปก็สามารถเจ็บป่วยได้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีอาการเจ็บป่วยก็ควรจะรักษานะครับ ต่อมาผู้สูงอายุเนี่ยการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่สายเกินไปหรือเปล่า ก็ไม่จริงนะครับ สามารถออกกำลังกายได้ทุกเพศทุกวัย หากผู้สูงอายุไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเนี่ยข้อแนะนำก็คือควรจะไปปรึกษาแพทย์เพื่อประเมินความพร้อมของร่างกาย และผู้สูงอายุเนี่ยก็เลือกออกกำลังกายให้ถูกต้องให้เหมาะสมนั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ สี่ ความเชื่อนะครับ สี่ ความเชื่อผิดๆที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ